รายวิชาสัมมนาพระพุทธศาสนากับสังคมโลกยุคใหม่ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ตวงเพชรสมศรี อาจารย์ประจำวิชา กลุ่มที่2ได้รับมอบหมายให้ทำสารคดีในหัวข้อ มุมมองพระพุทธศาสนากับสังคมโลกยุคใหม่ ด้านสันติศึกษา ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุทธิธรรมสถาน ซึ่งวันนี้ทางกลุ่มได้แบ่งงานกันลงพื้นที่ เดินทางสู่สวนเซนสุทธิธรรมสถาน ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เพื่อบันทึกภาพและสัมภาษณ์ ท่านเจ้าคุณ พระสุธีรัตนบัณฑิต รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ คณบดีบัณฑิตวิทยาลัย จะเป็นอย่างไรนั้น เรียนเชิญร่วมรับชมและรับฟังไปพร้อมๆกัน
ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณอาจารย์เจ้าคุณสุธีรัตนบัณฑิต คณบดีบัณฑิตวิทยาลัยวันนี้เกล้ากระผมพระวชิรธรรมวิธาน ได้มาศึกษานอกสถานที่ สุทธิธรรม นามนี้พระเดชพระคุณมีแรงบันดาลใจอย่างไร
ก็อย่างสุทธิธรรมสถานก็คือมาจากคำว่าวัดสุทธิวรารามนะครับแล้วก็วัดสุทธิวรารามนี่อยู่กรุงเทพแต่ว่าสุทธิธรรมสถานก็คือเป็นสถานที่ประธรรมของวัดสุทธิหรือธรรมสถานเพื่อความบริสุทธิ์ผ่องใสหรือการหลุดพ้น
เมื่อกี้กระผมเห็นพกาธรรม
พกาธรรมเนี่ยเป็นชื่อของโยมที่บริจาคพกาที่แปลว่าดอกไม้ ถ้าแปลตามศัพท์พกาธรรมก็คือดอกไม้ในสวนธรรม นะถ้าแปลแบบขยายความนะดอกไม้ในสวนธรรมก็คือว่า ความงามของธรรมะเนี่ยมันเหมือนดอกไม้ที่มันเบ่งบานอาคารปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วจากนี้ไปก็คือเรื่องสวนเซนเรื่อง Art Space เรื่อง Learning Space เรื่อง Smart Farm แล้วก็เรื่องอาคารรับรองที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นก็อาจจะใช้เวลาอีกปี2ปีครับคาดว่าอยากให้เสร็จภายในปี69หรือปี70เพราะว่าเผื่อครบวาระคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยได้ retire ออกจากมหาจุฬาก็จะได้มาทำงานที่นี่แบบเต็มตัวในอนาคตว่าอีกหน่อยมหาจุฬาเราก็จะครบอายุเกษียณเลยทำนองเนี้ยนะ หรือครบวาระก็อยากจะมาทำงานที่นี่เพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ย มันก็จะเป็นหนึ่งเรื่องของความรู้ก่อนหนังสือธรรมะหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มออกมาปีนี้ 2-3 ฉบับ 2-3 เล่มแล้วก็พอปีถัดไปก็เพิ่มแล้วปี3เล่ม5เล่มแล้วก็เป็นพื้นที่เรียนรู้เรื่องความรู้ก่อนพอหลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของการปฏิบัติคอร์สปฏิบัติกรรมฐานคอร์สปฏิบัติด้านจิตภาวนาคอร์สปฏิบัติเรื่อง mindfulness เรื่องของจิตใจและปัญญาตามแนวพุทธศาสนา อีกอันหนึ่งก็จะเป็นคอร์สที่เสริม เพื่อเป็นการเรียนรู้ของเด็กของเยาวชนไม่ว่าเรื่องของฟาร์ม smart farm ที่เป็นเรื่องของการปลูกผัก คล้ายๆจีนญี่ปุ่นเกาหลีเนาะที่พระท่านจะปลูกผักเองอยู่ในสวนเองแล้วก็เอามาเป็นมังสวิรัติ ก็จะมีแปลงผักอะไรพวกนี้มาเพิ่มเติม
พื้นที่ประมาณกี่ไร่
พื้นที่ทั้งหมดเรามีตอนนี้12ไร่แต่พื้นที่ป่าเนี่ยอีกประมาณ 2,000 ไร่ พื้นที่ป่า 2,000 ไร่เนี่ยเรายังไม่ได้ขออนุญาตแต่ว่าเดิมนั้นคือทางป่าไม้เนี่ยมีเจตนาอยากจะถวายหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหาธีราจารย์วัดโพเพื่อให้ท่านได้มาพัฒนาตรงจุดนี้สมัยแรกๆเลยนะแต่ว่าหลวงพ่อท่านยังไม่ได้มาผมก็เลยมาทำก่อน พอมาทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวรอเปิด ปรับปรุงอะไรสวยๆงามๆเสร็จเรียบร้อยก็จะนิมนต์เจ้าพระคุณสมเด็จท่านมาเป็นองค์ประธานเปิดสุทธิธรรมสถานแล้วก็ค่อยขอพื้นที่ป่าเพื่อที่จะให้เราได้ดูแลเป็นพื้นที่อนุรักษ์เอาไว้เป็นพื้นที่อนุรักษ์แล้วก็เป็นที่เดินธุดงค์เป็นที่เดินธุดงค์ไปในป่าในสวน แน่นอนซึ่ง ของสวนเซนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีแรงบันดาลใจว่าจากการที่เราไปดูของประเทศหลายๆประเทศซึ่งโดยเฉพาะอย่างญี่ปุ่นเองเนี่ยเราไปเห็นวัดเห็น ผู้คนเห็นอะไรต่างๆถ้าเราไปเห็นวัดในญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีวัดที่มีความสงบเล็กๆแล้วก็มีความเป็นร่มรื่นมีความสมดุลกับธรรมชาติมีความพอเหมาะพองาม ถามว่าดูแพงไหมดูแพงนะเรียบหรูดูแพงก็อาจจะดูเป็นอย่างนั้นอยู่แต่จริงๆอ่ะ มันแพงในช่วงแรก ถ้าคนทำสมัยเนี้ยแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้แพงมันแบบนั้นแล้วมันอยู่เป็น100-200 ปีเพราะว่าอะไรมันถูก ตกแต่งด้วยความเป็นธรรมชาติเราไปเห็นญี่ปุ่นแบบนี้เห็นวัดอย่างนี้แล้วก็มาดูผู้คน เราจะเห็นได้ว่าผู้คนในญี่ปุ่นเองจะมีลักษณะของการแต่งตัวที่เป็นสไตล์ง่ายๆไม่เน้นแบรนด์เนมไม่เน้นอะไรต่างๆมาก มีความเป็นตัวเองเป็นของ local แต่ว่ามีผ่านการออกแบบผ่านอะไรต่างๆที่ดี ก็เลยคิดว่าถ้าเรามาทำสวนเซน ที่นี่ที่ของผมของในนามของวัดสุทธิที่สระบุรีเนี่ย มีอาคารปฏิบัติธรรมและหลังจากนี้ไปเนี่ยปีนี้ก็จะมีโรงฟาร์ม ไอ้ greenhouse เนี่ยนะคือโรงเพาะชำเนี่ยที่เป็นปลูกผักปลูกอะไรต่างๆเนี่ยประมาณ 5-6 โรง ซึ่งสามารถหมุนเวียนได้ก็จะสอดคล้องกับของญี่ปุ่นพระญี่ปุ่นที่ท่านปลูกผักทำโน่นทำนี่พึ่งพาตัวเองได้ของพระเกาหลีที่พูดถึงนิกายวอนหรือนิกายหลายๆอย่างเนี่ยท่าน หลายคนที่ไปเกาหลีมาก็เห็นว่า พอไปอยู่กับพระเกาหลีท่านพรหมสุนินก็ดีท่านนิกายวอนก็ดีเนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่ฝึกหัดนอกจากจะฝึกหัดด้านทั้งจิตวิญญาณแล้วก็ฝึกหัดอยู่กับธรรมชาติปลูกผักปลูกอะไรต่างๆแต่ไม่ได้หมายความว่าให้พอใจแค่นั้นนะปลูกเพื่อฝึกตน ปลูกข้าวเพื่อฝึกตนปลูกผักเพื่อฝึกตนปลูกอะไรเพื่อฝึกตนแล้วให้เกิดไอเดียสร้างสรรค์เนี่ยอันนี้แรงบันดาลใจที่มันเกิดขึ้นในสวนเซน คราวนี้ถามว่ามันไปสนับสนุนงานด้านสันติศึกษายังไง การที่เรามีความสงบสันติมันก็เกิด สันติมันก็จะมีทั้งสองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือ inner peace ก็คือความสงบภายในก็เป็น สันติภาพภายใน แล้วก็ที่เป็น outside มันเป็น external peace เนาะใช่ไหมก็คือความสงบภายนอก ความสงบภายในเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นก่อน มันเกิดจากการมีขันติคือมีความอดทน มีสติ ขันติบวกสติมันจึงเท่ากับตัว สันติ ขันติบวกสติเท่ากับ สันติ เอามามิกกันนะ ก็หมายความว่าอย่างเณรเนี่ยอดทนก่อน พอเราอดทนต่อเรื่องต่างๆ สิ่งต่างๆ เรียบร้อยปั๊บเนี่ย จะเห็นว่าเราเนี่ยควบคุมอารมณ์ได้ ตัว emotional control เราควบคุมอารมณ์ได้เนี่ย ถ้าเราไม่ขันติเนี่ยว้าวว้าวว้าวมันจะมีศัตรูมีอะไรที่ทะเลาะเยอะขึ้นใช่ไหมแต่นั่นหมายความว่าเราขันติได้อดทนได้ บวกมีสติยิ้มรับกับสิ่งเหล่านั้น มันจะเท่ากับตัว สันติก็คือเอามาบวกกัน สติบวกขันติเท่ากับตัวสันติ เพราะฉะนั้นความอดทนเป็นพื้นฐาน เพราะฉะนั้นตัวที่สุทธิธรรมสถานมันก็จะเป็นฝึกความอดทน ฝึกความอดทนด้วยฝึกสติด้วย ฝึกอะไรต่างๆด้วย มันก็จะเกิดตัวสันติที่มันจะทำให้เกิดฉะนั้นถามว่าในอนาคตมีกิจกรรมอะไรบ้างเนี่ยแน่นอนอ่ะก็คือเรื่องของ การนั่งภาวนา การนั่งภาวนาในอาคารปฏิบัติธรรม ใน meditation hall ตรงที่เราไปเปิดตัวอาคารมา มีตัว stone walking มีพื้นที่เดิน มี Zen garden ใช่ไหมมี Zen garden แล้วก็มีทางเดินขึ้นเขา ทางเดินขึ้นเขาด้านหลัง แล้วก็มีตัว ฟาร์มเป็น smart farm แล้วก็มีตัว art space แล้วก็มีตัวพื้นที่ที่เป็น learning space Zen เอานะ Zen garden Stone walking Meditation hall Smart farm Art space and learning space. We have the design activity all in สุทธิธรรมสถาน
ทั้งหมดนี้คือข้อมูลที่เป็นสาระสำคัญ นับเป็นสวนเซนแห่งแรกในประเทศไทย ที่นำพาสู่การเรียนรู้พระพุทธศาสนากับการพัฒนาสังคมเชิงสร้างสรรค์ เข้ากับมุมมองพระพุทธศาสนากับสังคมโลกยุคใหม่ นำพาการพัฒนาก้าวไกล สู่การปฏิบัติธรรมที่ยั่งยืนสถาพรสืบต่อไป